สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเจอกันในคลิปที่สองนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบสองนะครับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก่อนไปรับชมทุกครั้งนะครับน้องแอดขอฝากบ้านนะครับเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินของเบาหลองเนาะเข้าไปทักทายสอบถามก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนเพื่อนไหนที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือท่านใดสนใจเข้ากลุ่ม แนวทางฟรีก็ ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ นะครับ ไอ ดี ไลน์กลุ่มนะครับ ก็สำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้พี่ๆก็ถือว่านะครับก็ถือว่ามาในตัวเน้นตัวเจาะอยู่นะครับ ผมให้วิ่งเจ็ดลูดสี่ไปนะครับเมื่อวานนี้ ก็เฉพาะกิจนะครับ สี่ หก เก้า เจ็ด หนึ่ง นะครับพี่ๆของเราในรอบแรกนะครับก็ ใครนะครับ เอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดนะครับพี่ๆเข้าไปที่เจ็ดหนึ่งตรงๆนะครับผม แล้วก็นะครับใครที่จับวินที่เลขตารางนะครับตั้งแต่น้อยแรกเนาะแตกสามตัวนะครับพี่ๆนี่เลยสี่ หก เก้านะครับแล้วก็ สองตัวด้วยเนาะหก เก้านะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่จับวินเลขตารางด้วยนะครับผม ส่วนรอบพิเศษนะครับห้า เจ็ด หก เจ็ด ห้านะครับ ในรอบนี้ นะครับเจ็ดบนเจ็ดล่างเลยนะครับเจ็ดบนเจ็ดล่างเลยนะครับของเรานะครับใครเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดนะครับพี่ๆเด้งๆนะครับเข้าเจ็ด หก เจ็ด ห้านะครับของเราเข้าในตัวเจาะเจ็ด หกตรงๆเน้นๆนะครับ ในรอบนี้ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม ส่วนในรอบปกตินะครับเก้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์นะครับเก้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์รอบนี้นะครับ สี่ แปดไม่มีนะครับใครวิ่งรูดที่สี่นะครับเข้าไปที่สี่ แปดนะครับมาสายรูดแล้วนะครับผม ส่วนรอบ VIP นะครับหก สี่ หก หก ศูนย์นะครับในรอบนี้ใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ สี่ หก ตรงๆเน้นๆนะครับก็ถือว่าได้เฮนะครับพี่ได้เฮนะครับเนาะสลับฮานอยเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับผมชื่นชอบยังไงนะครับอย่างที่บอก ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านนะครับพี่ ก็ผมจะทำสองสูตรไอ้สองสูตรนะครับก็คือสูตรแรกที่ผมลงก็คือเป็นสูตรแยกนอยนะครับแยกนอยสี่นอยเนาะตัวนี้จะเป็นมัดรวมสี่นอยนะครับก็พี่ๆชอบตัวเลขนะครับเอาไปเสี่ยง แนวทางรอบไหนนะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับ ในวันนี้นะครับพี่ๆวันนี้ผมให้ไปที่เลขศูนย์ เลขแปด เลขเจ็ด เลขหนึ่ง เลขหก เลขห้านะครับ เจ็ดหนึ่งศูนย์หกแปดห้านะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับสายวิ่งผมให้วิ่งไปที่เลขแปดนะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข ห้านะครับผม แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดหก แปดเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเจ็ด นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆ ตัวเน้นตัวเจาะแปดเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ห้าเจ็ด แล้วก็ แปดหนึ่งนะครับผม ส่วนใครที่ชอบจับวินเลขตารางนะครับก็คือเลขแปดนะครับกับเลขห้านะครับเนาะ ก็จับวินกันได้นะครับพี่ๆอาจจะมีบางคู่ที่ผมไม่ได้จับให้นะครับ สามตัวนะครับผม ห้าแปดเจ็ด แปดห้าศูนย์นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับขอให้พี่ๆสมาชิก ท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้ดวงดีดวงเฮงปังปังปังนะครับผมเนาะขอบคุณอีกครั้งนะครับกลับสำหรับกำลังใจคอมเมนต์ดีๆนะครับเนาะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ